สวัสดีครับ วันนี้จาก barcode d d dot com นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ Newland สี่สามศูนย์ FM สี่สามศูนย์ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดค่อนข้างจะขนาดเล็กนะครับผม ก็ไม่ใหญ่มาก ตามสเปคแล้วก็จะอยู่ที่สี่ประมาณ สี่ เซน นะครับ ก็คือตามสเปคเนี่ย สี่จุดหนึ่ง แต่เท่าที่ผมวัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ เซน นะครับ ตัวลึกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ สี่จุดเก้า ตามสเปคเลยนะครับผม ใกล้เคียงกันนะครับ ความสูง ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ เซนนะครับ จากวัดจริงนะครับ แต่ตามสเปคแคตตาล็อกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ เซนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม่ค่อนข้างค่อนข้างเล็กไม่ใหญ่มากนะครับผม เหมาะกับการที่จะไว้บนในพื้นที่จำกัดหรือในตู้ Kiosk นะครับตัวนี้มีขาช่องยึดมาให้ด้วยนะครับผม ถ้าวัดจากรูกลางเนี่ยซ้ายไปขวาเนี่ย ก็อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด เซนนะครับ โดยประมาณนะครับผม ตัวเนี้ย หัวอ่านเนี่ยเป็น Image Sensor ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นะครับ ลำแสงเป็น แอล อี ดี นะครับ รองรับการอ่านทั้ง หนึ่ง ดี หนึ่ง ดี ประเภทนี้นะครับ หนึ่ง ดี ก็อ่านบาร์โค้ด หนึ่ง ดี นะครับ ทู ดี นะครับผม ทู ดี หรือเราส่วนมากเราจะคุ้นชินกับคำว่า คิว อาร์ Code นะครับผม ตัวเนี้ยรองรับการอ่านโดยการตั้งค่าได้สาม สามระดับก็คือ หรือ สาม แบบนั่นคือให้แสงออกตลอดเลยนะครับ เราก็อ่านได้ตลอด สอง ก็คือเซ็นเซอร์ เมื่อมีวัตถุเข้าใกล้นะครับ มีบาร์โค้ดเนี่ยเข้าใกล้ แสงก็จะออกนะครับ หรือ สาม ก็คือใช้ปุ่มกดได้นะครับผม ปุ่มกดตรงนี้ นะครับ ก็ในกรณีที่เกิดแสงไม่ออกก็หรือว่าเราต้องการอ่านย้ำๆเราก็สามารถกดได้นะครับผม ตัวนี้ใช้ต่อเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับผม ใช้ไฟประมาณ ห้า โวลต์นะครับผม น้ำหนักค่อนข้างเบา เจ็ดสิบห้าจุด เจ็ดสิบห้า กรัมนะครับผม มี ไอ พี หกสิบ ห้าสิบสี่ นะครับ กัน กันน้ำกันฝุ่นได้ระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี อี เอส ดี นะครับผม ป้องกันไฟฟ้าสถิตได้ถึง สิบสี่ เค วี เอ นะครับผม ลำแสงก็จะประมาณนี้ นะครับผม ยังไงผมจะทดสอบการอ่านให้ดูนะครับผม อย่างที่ผมบอกคือว่าตัวนี้ค่อนข้างเล็กและเหมาะอยู่ในตู้ Kiosk นะครับ ตัวนี้เราก็จะนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการกด เราก็จะกดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นการอ่านออโต้กันเนี่ยนะท่านนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ให้แสงออกตลอดนะครับผม เพราะตัวนี้ถ้าเกิดว่า อ่าไม่ได้ไม่ได้การใช้งานเนี่ยแสงจะไม่ออก มันจะดับเอง นะครับผม อ่าก็จะดับแล้วนะครับผมแต่ถ้าเราตั้งให้แสงออกตลอดมันก็จะไม่มีการดับเลยนะครับหรือเราถ้าเราต้องการกดเห็นไหมกดปุ๊บก็จะออกเลยนะครับผม วันนี้ก็จะลองอ่านอ่า คิว อาร์ code นะครับผม นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็หลาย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 ท่านเนี่ยก็นำไปอยู่ในตู้ Kiosk ก็ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอ่านทุก บาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code เนี่ยหน้าจอมือถือได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสแกน payment จ่ายเงินหรือว่าส่วนลดต่างๆนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เบื้องต้นของการรีวิวก็อยู่เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับจาก barcode d d dot com